เอาพี่น้องผม กับบ่าวมี ตลาดบ่ทันมาเบิด ทุกเช้า บรรณสร้างไผ่ไส้มุ่นยโสธรพิกัดเลยครับเด้อมากันได้ทุกเช้าสีมีของบริการพี่น้องแน่นอน ไปเบิ่งกันย่อมย่อมพ่อค้าแม่ขายบ้าบ่ทันเบิดตลาดเช้าของบ้านบ่าวเมียมาเบิ่งกันว่ามีหยังแน่พี่น้อง
อันนี้ลอยขึ้นเทิง
อืม อุ้ยเห็ดไข่นาเห็ดไข่พี่น้องผม ดอกงามๆอันนี้เป็นเห็ดไข่โพ่นนี่สีขาวๆ
ปลาหน่อยกับมก
อันนี้เป็นเห็ดไข่อ่า ธรรมดาธรรมชาติมันสิมีสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะแตกต่างเห็นได้ชัด ย่างมาน ไปกันเรื่อยๆอันนี้มกอีหยังบุนี่ มกหยังไหมค่ะ
มกไข่ปลากับมกปลาหน่อยจ้า
มกปลาซิวมกไข่ปลาต้มเคียงในอันนี้อีหยัง
แม่นไปอยู่
ต้ม
ต้มเนื้อค่ะ
ในอันนี้
ต้มเส้น
เอาอันนี้แน่ให้แน่นี่ เอาอันนี้ให้แน่นี่
อืมแจ๋วแต่ว่าที่น่าสนใจที่สุดคือตัวนี้พี่น้องแบบ
สองอันจ้ะ
บ้ามี โคตรประทับใจเลยแบบ นี่ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวแม่เนาะครับเนาะอันนี้แม่ค้าบอกว่าฝั่งซ้ายมือของเฮาสิเป็นตัวแม่หัวเอ้ยสิเป็นตัวผู้ซึ่งมันหอม ทางนี้สิเป็นหญิงเลี้ยวตัวแม่บ่หอมตัวละสามบาทฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตัวละสามบาทอ่ะขอจับให้พี่น้องเบิ่งกันตัวบักเอฟ อืม
ไก่
ฝั่งทางนี้สามบาทเพิ่นว่าให้เบิ่งก้นว่าซั่นตัวแม่ นี่ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อมันไข่เนาะครับเนาะ
ไก่
เพิ่นว่าไข่ว่าซั่นอืมแม่ค้าว่าไข่ไข่เต็มท้องพี่น้องผมพุ่นน่ะท้องไข่ท้องไข่เองเป่งเลย อืม บักหลาย เพิ่นว่ากลางม่องเอา กลางม่องเอาเนาะแม่ค้าเนาะแม่ค้าว่ากลางม่องเหลียเสียเกิดมาเขาเคยได้ยินกลางม่องเอาแมงดา
ก็มีม่องแมงดา โอ้แมงดา
นี่ หายใจพังงาพังงาพี่น้องผมจับขึ้นมาซะเลย
หอม
นี่ตัวผู้บาทนี่พูดนะพูดนะ เดหำออกมาแล้วเดหำออกมาแล้วเดหำออกมาเดหำออกมาพี่น้องผม แต่เป็นบ่อายฟ้าอายดิน
ค่ะ
นี่ตัวผู้พี่น้องผมเห็นหำมันแม่นบ่ตัวนี้ตัวละสามสิบบาทเลยครับรับประกันความหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้มได้คันว่าบ่หอมพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อืมเฮารับเข้มเนาะครับเนาะ
จ้า
ตัวผู้ ไส้ซัวว่าซั่นเพิ่นว่านี่ อืมไส้ซัวสามสิบบาท อืม หญิงเลี้ยวเศร้าบาทอืมตัวแม่เอา ไปอุ้ยตำตำสดๆเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ปาจี้แล้วมาตำให้ก็มี
เอานี่ก็ล่ำล่ำออกยูทูบ
ตำแล้วอืมเราก็เฮ็ดผมยังเป็น เอฟ ซี เราเลยเอาคุณแม่คุณแม่คนสวย
โอ้ยยังอะไรคล้ายๆ
อืมผู้เฒ่าไปไปในวัดในว่าเสร็จบ้ามีเก่าครับซื้อหยังไปกินปุ๊บเฮาก็ไปกินตอนเขาก้นบาทได้กินคือเก่าพี่น้องผม คุณปะทงโกเต่าหูเนาะพี่น้องเนาะมาถูกมือของคุณแม่มาถูกมือแล้วเนาะครับเนาะ อังคารพุธพฤหัสสามมื้อ หมกอีหยังเกียล้านบุญ
มกหน่อไม้โอ้มกไก่ครับ
อันอันอันนี้เป็นหมกไก่เนาะครับเนาะ
ครับผม
หมกไก่ของน่ารักแล้ว
อะไรสุด
อืมตาตีสามเครื่องพุ่น
เดี๋ยว
เขาไปจาดเขาไปจาดคนเจียมเห็ดกับพ่อได้อยู่ครับพ่อได้ได้ป้นได้ไดกันนี่ละ
ยูทูบออกมันส่งไม่เบิ่ง
อืม
จะเฮ็ดหยัง
ไหนเด้อ
เห็ดไข่คุณแม่เห็ดไข่เนาะครับเนาะจักเห็ดผู้ใด
ทำไม
เขาไปจาด ย่านมันใหญ่เราอยู่ขี่รถบูป้าขั้วขั้วเข้าไป <laughs> ย่านนี้ไปไป เดี๋ยวเบิ่งว่าตำแจ่วแซ่บๆพี่น้องผมมาแล้วต้องให้ถึงพริกถึงขิงเนาะครับเนาะอันนี้เป็นแจ่วแมงดานบ่แม่ค่ะ
แมงดาใส่
อือทุกเช้าวันอังคารสิมาวันอังคารกับวันพฤหัสบ่ครับ วันอังคารกับวันพฤหัสบัดสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรพี่น้องนี่คือพิกัดทุกเช้ามาถามหาบ้านตำตึงรวดมาตั้งแต่ตีห้าเลยพี่น้อง อืมใส่ปลาทูพร้อม มันเข้ากันโคตรเข้ากันเลยล่ะพี่น้องคันใส่ปลาทูเรามีแมงดา
แซ่บ มะเขือยาว
ตำเจียวบักตำบักเขียเหย้าเผาเนาะครับเนาะเห็ดเผา
แม่นหอมหวาน
เห็ดจี ที่นี่ก็ใส่ปลาทูเข้าไป โคตรสุดนะพี่น้อง ตำจั่วๆแล้วพี่น้องผม สุดยอดกันไปเลยทีเดียว เฮาสิใส่บักเขียเหย้าพี่น้องบาด เบิ่งตำแจ่วกันเต็มๆแบบเป็นแจ่วที่รับรองว่ามันแซ่บแน่นอนล่ะพี่น้องผมบ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อือหือสุดจัดประหลัดบอก
อืม
ครับผมโอ้ยสิมาซอยจัวคักไหมครับ
ซอยจุแจ่ว
บ่าวเอ็ดบ่มา อืมพี่น้อง สุดยอด สิบ่ว่าบ่ซิมพะนะเกรงใจ
อะ
เกรงใจพี่น้อง อืมเพิ่นให้ซิม โคตรหอมแมงดาเลยแบบธรรมชาติว่าแม่นว่าไปเอามาแต่งกินเด้ หอมแมงดาแมงดาล้วนๆแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพียวๆโคตรแซ่บเลยพี่น้องจักบาทครับนี่
ตัวนี้เบิดสุอยางเจ็ดไม้ไอหาไม้
ครับ
เจ็ดสิบห้าบาท
อืม อืมครับ
ไม้ละสิบบาท
ครับผม
แมงดาตัวละเท่าห้า
มาดูกับสิบกี่กี่โอ้กี่ทุกอย่างสิบบาทหมดเลย
แมน แมน
ถือปันได้ฟรีพี่น้องผม อืม จัดไปพี่น้องผมโอเคเห็นแล้วนะพี่น้องนะขอบคุณครับสวัสดีครับอือ